สวัสดีครับ เจ้านายครับ
สวัสดีค่ะ จูเน่ค่ะ
วันนี้ LIPS GARÇON จะเตรียมคำถามให้พวกเราตอบกัน จะเป็นคำถามแนวอะโกงโกงกวนๆนะฮะ
ก็มีทั้งหมด เจ็ดคำถามเนาะ ก็ไปดูกันค่ะว่าใครจะชนะ
เจ็ดคำถามแปลว่าต้องมีคนชนะ แน่นอน เพราะฉะนั้นแข่งกันดีกว่า มา มั่นสิพี่โธ่ทำไมจะไม่มั่นดูกันสิ เงียบเลยอ่ะหงอยเลยอ่ะบอกเลย
คนจริงเขาไม่พูดเยอะ
เฮ้ย เอาไปเลย
นนท์
ผมไม่อยากเล่นแล้วโชว์โง่มากเลย มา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 สติสตังค์ไม่ค่อยอยู่
มาเลยค่ะ
โอเค มามา
หนึ่งกอง
ยกค้างอ่ะ
อะไรเมื่อกี้ยกเหรอ
ยกยกเรายกน้อยๆได้ไหม
แล้วอ่าอ่าฉันให้
ก็
ให้เธอ
ไซน์ที่สองได้ก็สองดิใช่ไหมได้ที่สองถูกไหมไอ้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  ทุกเดือน มันจะไปยากอะไรอ่ะเนี่ยขิงใหญ่ขิงใหญ่ขิงใหญ่ ฮึบ เก้า
มันทำให้เรางงอ่ะ
ใช่ไหมกับคำถามพวกนี้มันต้องใจเย็นๆ <laughs> สอนสอนเดี๋ยวคำถามนี้ <laughs> ต่อต่อต่อ
ยอมให้แหละกลัวเขาเสียใจร้องไห้
อืมโอเค
กระเป๋าหายเหรอ เขาแบบนี้
มันต้องเป็นคนแบบไหนถึงตอบคำถามเมื่อกี้ได้คำถามจริง เฮ้ยนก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 อันนี้นกนก อ่ะปะ
ทั้งคู่มีสองตา สองตาไงคะ
อ่าเมื่อกี้ดีแต่ผมไวไม่พอฮะเขาไวกว่ายินดีด้วยครับยินดีด้วยครับกับผู้ชนะฮะ ครับอยากจะฝากละครนะครับฉลาดเกมโกงที่มีทั้งครูพี่ลินและน้องแบงค์อยู่ในเรื่องนี้ด้วย
ดูออนไลน์ย้อนหลังได้ทาง วี ที วี ค่ะ ค่ะยังไงพวกเราสองคนขอฝากปกที่พวกเรามาถ่ายของ LIPS GARÇON ไว้ด้วยนะคะ
ฝากด้วยครับ ดาวกระจาย